สวัสดีค่ะจากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะหรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์นั่นเองค่ะพี่ๆน้องๆค่ะวันนี้ก็เข้าป่ากันอีกแล้วค่ะวันนี้มีช็อตเด็ดให้ชมค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะวันนี้พ่อ พ่อใหญ่ยายสนหลงป่าเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าเราจะได้ผลไม้ไหมตอนนี้พ่อใหญ่หลงป่าไปแล้วค่ะก่อนที่จะไปดูหน้าตาของพ่อใหญ่เนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเราก็มาชมการเดินมาราธอนก่อนที่เราจะหลงป่าเนาะค่ะว่ามันรกขนาดไหนนะคะเดี๋ยวตามยายสนมาเลยค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะป่าข้างหน้าค่ะพี่ๆน้องๆค่ะป่าข้างหน้าที่เป็นต้นสนสูงๆนู่นนะคะเรามีความจุดประสงค์จะไปณจุดโน้นค่ะ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋ากว่าเราจะเจอบลูเบอร์รี่แต่ละป่านะพี่ๆน้องๆค่ะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เราก็เดินกันมาถึงแล้วนะคะพี่ๆน้องๆค่ะอันนี้จะเป็นที่ลุ่มค่ะ ถ้าเป็นที่รุ่มนะคะพี่ๆน้องๆค่ะมันก็จะเขียวชอุ่มอยู่อย่างกันนี้ค่ะเดี๋ยวยายสนจะถ่ายให้ชมสองแนวสองแบบค่ะ ตอนนี้เราไปดูบลูเบอร์รี่ก็ไม่ได้ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะโอ้โหเดินมาตั้งไกลค่ะ แต่ทีนี้โอ้โหคุณตาก็มีโมโหค่ะบอกว่ามาตั้งไกลไม่ได้บลูเบอร์รี่ก็เลยเดินกลับก่อนยายสนค่ะเห็นแต่หลังไวๆยายสนก็เรียกว่าจะไปไหนไปไหนให้มาทางนี้ คุณตาก็ไม่เชื่อยายสนค่ะตอนนี้คุณตาก็หลงป่าไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะว่าคุณตาหลงป่าแล้วแกจะไปยังไงมายังไงเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนก็โทรแล้วโทรอีกก็ไม่เห็นรับสายค่ะ เพราะว่าแกไม่ได้เปิดเสียงโทรศัพท์นั่นเองค่ะจนกว่าแกเปิดเสียงโทรศัพท์แล้วมาเห็นยายสน โทรถึงแปดสายเก้าสายนะคะพี่ๆน้องๆค่ะแกก็เลยเออโทรกลับแกบอกว่าหลงป่าแกบอกให้รอก่อนค่ะเดี๋ยวแกมาประมาณอีกชั่วโมงกว่าๆค่ะ
จะเอ๋ พี่น้องจ๋าพ่อใหญ่ยายสนหลงป่า <laughs> พ่อใหญ่หลงป่า <laughs> เรียกกันก็ไม่ขานเพราะว่าเรียกกันไม่ขานมันไกลมากแล้วก็เสียงรถก็กล้องมากพี่ๆน้องๆจ๋า <laughs> หมากซีดาหลงป่าไทยไม่หลง <laughs> คนที่ยายสนจะหลงเพราะว่ายายสนจะมองกับเวลาเดินไปทางไหนยายสนจะมอง จะมองป่าก่อนค่ะจะมองดูฟ้าก่อนคุณตาทำไมมองฟ้าหรอกแกจะมองดูแต่อย่างกันนี่แกจะมองแต่อย่างกันนี่แกไม่มองดูฟ้ายายสนจะมองดูฟ้าก่อนแล้วยายสนก็จะกะว่าเออตรงนู้นรถเราจอดแล้วตรงนี้ไปซ้ายจะไปทางนี้ไปขวาจะไปทางนี้รถเราจอดอยู่ตรงนี้ยายสนจะดูอย่างกันนี้ค่ะยายสนจะดูอย่างกันนี้แล้วทีนี้ยายสนเห็นถนนอยู่ในป่าที่ว่าเขาไปตัดไม้ในป่าเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ยายตาแกก็เห็นถนนเหมือนกัน แต่แกไปถนนฝั่งซ้าย แต่ยายสนบอกว่าเธอไปซ้ายทำไมให้เธอมาขวาตีมาขวารถเราจอดอยู่นี่ แกไม่เชื่อยายสนตอนนี้ไปแล้วค่ะไปแล้ว <laughs> พ่อใหญ่หลงป่า <laughs> เดี๋ยวคอยดูตอนมา ยายสนโดนแง่แง่แกบอกโทรไปหาแกพอแกเปิดโทรศัพท์เห็นยายสนโทรโทรไปเก้าสายสิบสายแกบอกว่า <laughs> แกหลงป่าทำไมเธอไม่เดินใกล้ๆฉันทำไมไม่เรียกเอาฉัน ยายสนเรียกแกแล้วแกแกไม่เชื่อยายสน <laughs> เดี๋ยวคอยเดี๋ยวคอยดูหน้าตาแกนะคะว่าแกกลับมาจะเป็นยังไงยายสนโดนด่าแง่แง่ <laughs> ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะถ้าคนไหนอยากจะดูคลิปที่ว่าผลไม้ดกๆนะคะก็เข้าไปดูคลิปเก่าๆยายสนได้ค่ะ ที่ยายสนปล่อยผ่านมาแล้วนะคลิปอื่นๆนะคะคลิปนี้ก็ดูอย่างกิจกันนี้ไปก่อนนะคะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนถ่ายสภาพมาให้ดูค่ะพี่ๆน้องๆค่ะว่ามันแห้งมันแล้งขนาดไหนค่ะพี่ๆน้องๆค่ะคลิปเก่าๆที่ว่ายายสนได้ถ่ายทำมาให้ พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมอันนั้นจะเป็นผลไม้ในหนองค่ะตามหนองตามที่ว่าที่มันชุ่มๆเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะอันนี้เรามาในป่าค่ะ ในป่าที่ว่าสูงๆหน่อยนะคะก็ไม่ถึงกับเขานะคะพี่ๆน้องๆค่ะ เห็นไหมคะจะเป็นสภาพอย่างกันนี่ค่ะแต่ละป่าก็ไม่เหมือนกันค่ะ ยายสนก็เก็บภาพมาฝากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ปีนี้แห้งมากแล้งมากค่ะฟินแลนด์แล้งมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะที่เราหาผลไม้ได้เยอะๆทุกๆวันนั้นนะคะคลิปที่ผ่านๆมาเราจะไปหากันตามในหนองค่ะ แต่ตอนนี้ยายสนก็ถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมค่ะว่าสภาพป่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ที่ว่าเป็นเนินๆนะคะพี่ๆน้องๆค่ะสภาพป่าจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แดงเกลือนไปหมดค่ะพี่ๆน้องๆค่ะฝนทิ้งช่วงนานค่ะ นี่ฝนฝนก็เพิ่งตกลงมานะคะพี่ๆน้องๆค่ะเมื่อสองสามวันที่แล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วค่ะ แต่ก็พอดีผสมผสานกับจะใกล้ฤดูใบไม้ร่วงด้วยค่ะมันก็เลยสีแดงอย่างนี้นะคะ สภาพผลไม้ก็จะเป็นอย่างกันนี้ค่ะพวกบลูเบอร์รี่ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะดูค่ะ จะลูกเล็กขนาดนี้เขาก็จะแห้งติดต้นไปเลยค่ะเอาไม่ได้ค่ะ วันไหนเจอดกๆเราก็ถ่ายดกๆมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมค่ะพี่ๆน้องๆค่ะวันนี้เราเข้าป่ามา เราก็มาเจอกันอย่างกันนี้ค่ะเดินจนหลงป่าค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เดินจนหลงป่าค่ะ คุณตาก็ได้หลงป่าไปแล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะในระหว่างที่ยายสนรอคุณตานะคะคุณตาก็บอกว่าอีกประมาณสองชั่วโมงค่ะถึงจะมาถึงนะคะพี่ๆน้องๆค่ะ ยายสนเก็บภาพมาฝากค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าอยากจะดูบลูเบอร์รี่ดกๆที่ว่ายายสนเก็บดกๆก็เข้าไปดูคลิป หลายๆคลิปได้ค่ะ เพราะว่ายายสนได้ถ่ายทำไว้ให้แล้วค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนด้วยนะคะ
มาแล้วมาแล้วพี่น้องขามาแล้วยายสนโดนจริงๆค่ะ แกก็เหนื่อยของแกนะคะเดินหมดสภาพมาเลยค่ะ ค่ะยังไงยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย